พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ
มาเร็วมา
เป็นโอกาสอันดีเลยล่ะพี่น้องเฮา ได้มาเยี่ยมคอกเยี่ยมรัก ไอพีเพิ่นไอไส้เพิ่นนะครับอยู่ทางโคราชพี่น้องเฮา อ่าพอดี ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจเพิ่นนะครับ เพิ่นให้ เข็นควายตัวนี้นะครับ กลับขึ้นมาไว้คอกเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเอาไปฝากผสม ผสมโตนะครับกับเจ้าทองแท้ ของหมอบีทนะครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มพี่น้องเฮา นี่ ตัวนี้เฉียวคู่แรกน่าสิร้อยสี่สิบกว่าใบ
อืมสี่สิบกว่า
สี่สิบสามได้เนาะ
แมน
ลูกไผ่ใหญ่นี่
ลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
แมน
เฉียวคู่แรกพี่น้องเฮาก็สิอยู่ประมาณสองปีครึ่งไปหาสามปีเนาะไอ้เนาะ
จอยดี
จ้อยดี
เออ
ตอนเอาไปนี่อ้วนบ่
ว้าย เบิ่งคลิปเก่ากับดากมันติวเนี่ย
<laughs> เออถ้าเบิ่งแต่เก่าๆนี่ดากม่นน้อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้มีแต่ขาเลยบ่
แมน
กระดูกใหญ่นะครับโครงสร้าง สูงดีโครงขางใหญ่แล้วก็หางนี่ หางนี่ถึงก้อยนะพี่น้องเฮาพุ่นหางพุ่น บี้วาบๆอยู่พุ่น มีควายหลายตัวเป็นควายพัฒนาแล้วก็ควายเกิดจากการผสมตัว นะครับเหตุผลที่เพิ่นผสมตัวนี่ ด้วยคำว่าเพิ่นบ่อยาก ใส่หลอดใส่หยังเพิ่นอยากผสม เพื่อว่าให้มดลูกหรือว่าให้ อ่าเขาเอิ้นว่าหยังก่อน ไอ้ระบบสืบพันธุ์ของตัวเมียนะครับสมบูรณ์นะครับ เพิ่นก็เลยใส่วิธีการผสมตัว ล้วนๆนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผม แจ้ไปผสมกับเจ้าใหญ่ห่างหน้าน้ำเสียโซ่ จักเดือนละวะผมแจ้ไปตัวหนึ่งฮะ
สี่ห้าเดือนแล้ว
สี่เดือนกว่าแล้วบ่
อืม
มันติดบ่ตัวนั้น
อีกสิบมือบักโซ่ตรวจให้มา
โอ้อีกสิบมือเราสิตรวจให้เนาะ
อืม
อืม
ตัวนี้ก็ไปสี่เดือนกว่าหมดเลยนี่พร้อมๆกันเลยนี่
ตัวนี้ก็เอาไปตั้งแต่เดือนธันวาคมบ่
แมน ดิดกลับมา
อ๋อ
มีซื้อหวยพร้อมเลย
<laughs> ซื้อไว้เอาบอกหวยพี่น้องมึงดูมันเบอร์เบอร์อะไรนะเบอร์อะไร
นี่เลย ตัวนี่ยี่สิบสองไทยหนึ่งสองแปด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองแปดมันว่าตัวบนเด้ตัวบนเด้
นี่ ตัวบนสองสอง
ตัวบนสองสอง <laughs> ซื้อแบบว่าได้กลับเนาะสองสองเนาะ
สองสองเบอร์พักบักยุดอ่ะ อย่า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 ไปอย่าไปซ่าเดี๋ยวบักยุดไม่ออกดอก
มื้อนี้เปิดไว้มีมีตัวเปิดวะ
เปิด เปิดตัวนี้มุล่ะ
อ่าลูกผสมมูลาเนาะ
ครับ
เอาเอาเอาเอ่อขอเอ่อทียูนะซื้อทียูนะซื้อวางได้
ไอ้ขันครับผม
ไอ้ขัน
บ้านน้องโดนหมู่สอง
บ้านหนองโดนหมู่สอง
ตำบลหนองสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา
นี่พี่น้องเฮาแจ้งสนามนางนะครับนครราชสีมา นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับมารวยฟาร์มอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย ศูนย์เบอร์โทรไอ้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
เก้าสามเก้าห้า
เก้าสามเก้าห้าพี่น้องเฮาอาจสิบ่ได้ยินเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อเพราะว่าลมแห้งนะครับมื้อนี้ลมแห้งจักว่าพายุฤดูร้อนสิเข้าหรือบ่เข้านะครับ เปิดตัวเดียวได้ เฮ้ยเฮ้ยผู้ใดมาก็มาเรียกมึงเอา
เปิด มาเรียกเบื้องเอาครับ
มาเรียกมึงเอาแต่มื้อนี้สิแบบแบบแบบมีราคาให้พี่น้อง
อืม
มีตัวตัวนี้เนาะ
ท้องพร้อม
ผสมตัวปะ
ผสมตัวเม็ดเงิน
เม็ดเงินใดเหรอ
เม็ดเงิน
ของพอ
ของพอคอกพอลุงนายฟาร์ม
พอยังไงบ่ โอ้ห้องอีพอ
อยู่บ้านตะคอกบัวใหญ่เนี่ย
ใกล้ๆบ้านเฮาเนาะ
แมนแล้ว
อืมผสมตัวมา
แมน
ตัวนี้พี่น้องเฮาจักเดือนไรในท้อง
ก็มันหกเขาจะเดียวหรอวะมีใบมีอย่างอยู่
อื
ไปพร้อม
ม เฮาเอาไปผสมเองมั้เนี่ย
ผสมเองครับ
ผสมเอง
ผสมเอง
ร้อยเท่าไหร่ไอ้เนี่ยร้อยเท่าไหร่ ควายสูงสูงร้อยเท่าไหร่
มันจิ สามเก้าสี่สิบบ่เกินนี่ละ
ประมาณนี้เนาะ
แมนแล้ว
จักบาทคามัน
แปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้าพัน
เก้าพัน
ราคาเปิดราคาห้อง
แมนแล้ว
ต่อได้อีก
ต่อรองได้
ผสมตัวใบไม่ใช่นี่
เดี๋ยว
ใบว่ายนี่
อืม
เอ้ย
โทรถามลุงนาย
เช็คประวัติได้
ได้ ประวัติได้
เช็คประวัติได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อ่าไอ้ขันเฮา เล่าเน้นผสมตัวทั้งเมดนะครับตัวท้องแล้วตัวนี้
เรียบร้อย หมอ
ตรวจแล้วจังเอามาเฮ้ยเฮ้ยมาตรวจนี่
ตรวจอยู่นี่แหละ
อ๋อแต่ว่าเฮาแจ้ไปผสมตัวบ่
จะไปผสมตัว
ประวัตินำยี่พ่อใหญ่นายเฮามีเห็นบ่
มีแน่นอน
มีแน่นอนพี่น้องเฮาบอกเลยนะครับว่ามารวยฟาร์ม ของไอ้ขันนะครับ บ้านน้องโดน มีประวัติอยู่ในหันพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับแจ้งฝากไว้
ได้ไปฝากไว้ไปฝากกับเมื่อปฏิไปทับมาอีกอะประมาณ เป็นหมื่นละเมื่ออ่ะ
อ๋อผสมเนี่ยค่าผสมเนี่ย
เอ อผสมสามพัน
ผสมสามพันค่า
ค่าฝากเลยที่นี่
มือละ
เรากันเองอ่ะแล้วแต่
โอ้แล้วแต่บอกกัน
กับหมื่นละร้อยห้าสิบสองร้อยไปละ
อืม
อืมประมาณนี้ แต่ก็ร้อยห้าสิบ
แล้วก็ร้อยห้าสิบ เป็นลูกผสมได้ลูกตัวละไอ้นี่ตัวนี้
ก็ตัวตัวที่สองตัวแรกเป็นตัวผู้เนี่ย
ตัวแรกเป็นตัวผู้
ตัวแรกตัวแรกอยู่น้ำเขาตัวผู้
อืม
มาอยู่น้ำเขาท่านี้มีลูกเนี่ยผมก็มีลูกท้องเนี่ย
เขาจะเขาจะติดทองเนาะ
แมน
มันเหมือดไว้ เฮ้ยมันข้วยดำเลยเนี่ย
ควายดำ
ข้วยดำดิโอ้ทางเขาดีตัวเนาะ
โอ้ยงามเลย
ทางเขาดีมันหูไว้
โอ้
หูดีเนาะ
โง่ก็ยังตัวนี้คนเบิ่งเป็นตาย่านแต่มันโง่โง่
คนเบิ่งเป็นตาย้านแต่ว่า
อืม
บ่สูงยังไงแนว
บุสุ
<laughs> หัวโหนกกระบาลกวางดีพี่น้องเฮาแล้วก็ทางเขานี่เป็นขั้นซ้อนแล้วเนาะเนาะ
แมน
ออกมาทางไทยหลายแล้วนะครับแล้วก็มีอ่องข้อ
หางกันยาว
เห็นแน่พี่น้องเฮาเห็นแน่เห็นตาแต้มแน่นะครับ
หางหาง หางกันยาวดีอยู่
เออยางยางออกมายางออกมึงยางยางจูงไอ้จูงยางทางผุนยางออมคอกเลย
บ่แม่นควายเตี้ยเด้มันอยู่มันอยู่พื้นเตี้ยเสียเด้
เออ
อีน้อยไป
ไอ้สูงอะไรตัวคน
ร้อยเจ็ดสิบครับ
อ่าเจ้าของควายสูงร้อยเจ็ดสิบเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ อุ้ยเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนนี่แหละหกเจ็ดเดือนนี่แหละ
หกเจ็ดเดือนพี่น้องเฮา
มีใบไหลมาก็ได้
เพิ่นเพิ่นผสม เอา
สองเทียเด้
อันนี้เทียเทียที่สองเพิ่นเขียนว่าไอ้นี่
เทียที่สองกันเลย
ผสมจริงครั้งที่สองนี่เห็นบ่
อืม
วันที่สิบสามเดือนสิบติ
แม่นแล้ว
โอ้ผสมวันที่สิบสามเดือนสิบพี่น้องเฮาปีหกห้านะครับ
อืม
นี่เป็นลายเส้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ลายเส้นนะครับของ อ่า
ใบแท้ต้องมีลายเซ็นพอใน
อ่าของอีพญายลุงนายนะครับนี่
ถ้าบ่มีลายเซ็นปลอม
ถือว่าปลอม
ลายเซ็นกับบ่มีคนเซ็นได้อีกต่างหาก
เส้นยาวขาดลาดเลยพี่น้องเฮาเต็มนะครับเห็นบ่นี่เต็มมารอเลยพี่น้องเฮา
อืม อืม
บ่มีคนเส้นใดคือว่าล่ะ ปลอมยากนะครับลายเส้นเราโอ้ ได้การแปดหมื่นกับเก้าพัน
แม่นแล้วครับ
คุยได้พร้อม
คุยได้ครับ
พันธุกรรมนะครับพันธุกรรมของเจ้าเม็ดเงินนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเฮา พันธุกรรมเพิ่นนะครับอ่า พ่อ พ่อเพิ่นเป็นขวัญเพชรติฮะ
นั่น
พ่อเพิ่นเป็นขวัญเพชรนะครับลูกเพชรอุดรแล้วก็แม่นี่เป็นดาวอุดรลูกหมูอุทัยธานีนะครับออกมา
อืม
ผสมกันแล้วออกมาเป็นเจ้าเม็ดเงินนะครับของลุงนายฟาร์มพี่น้องเฮา นี่ บ้านตะข้อนะครับ ตำบลด้านสร้างบัวใหญ่โคราช โพดแล้วตัวนี้ได้เง่าด้วยเนาะ
ยาวดีหางดี
ได้เง่าหางโอ้เห็นได้ผมจังสิท้ายหางให้ได้ปะไอ้จุงปิดประตูได้
หางปลาดอกเด้อ ไปอีกหน่อยไป
เป็นควายลูกผสมมูลาที่หางปอดได้เนาะ
แม่น
หางบ่ดอกแล้วก็หางเง่าคือหางมาเลยพี่น้องเฮา แต่ว่าอันนี้ ติดเคลื่อนมายังก่อนติดผอมจังน้อย
อืม
ติดผอมจังน้อยติดผอมจังน้อยแต่ว่าหางนี่โพดแล้วพี่น้องครับอุ้ย พวนหางอ่ะเป็นไดพี่น้องเฮา ผมถ่ายมุมย้อนแสงนะครับแต่ว่า นี่พี่น้องมึงเอา เน้นเน้นเน้นคือมาชมตัวจริงหน่อยเนาะ
แม่นมึงเอา
เล็บดีเล็บใหญ่แข้งขาใหญ่บ่ครบบ่ขี้เล็บเพิ่นน่ะ
แม่น
เพิ่นน่ะหน้าตาดีหน้าตาหวานนะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมอ้อมไปถ่ายทางพุ่นหน่อย โอ้หลายตัวด้วยพี่น้องด้วยควายอยู่นี่นะครับ
มาเบิ่งเอาครับ
มาเบิ่งเอาพี่น้องเฮา เดี๋ยวจะถามให้พี่น้องฟัง ว่าเป็นยังไง เจ้าของเพิ่นเคยเฮ็ดหยังมาก่อนนะครับก่อนเพิ่นมาเลี้ยงควาย เฮ็ดหยังมาก่อนได้แต่ก่อนน่ะ
โอ้หลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่
เฮ็ด
ล่าสุดล่าสุดก่อนเฮาสิมาเลี้ยงควายนี่
ล่าสุด ตอนนี้ก็ ล่าสุดขายเข่าขายเข่าสวย
ขายข้าวข้าวเจ้าบ่
แม่นข้าวเจ้าข้าวเหนียวเขามีทุกอย่าง
เขาเฮ็ดเฮาเฮ็ดแบบใดขาย
หุงขายตักสด
หุงขาย
อืม
อืมขายไสอ้าย
ขายอยู่บางบัวทอง
บางบัวทองนนทบุรี
แม่นแล้ว
โอ้เป็นตลาดว่าให้เป็นหยัง
ขายตามตลาด
อืมเอาเขาน้ำบานเฮานี่ติ
เขาก็ซื้อเขาแล้วยัง
ซื้อถึกๆน้ำบานเฮานี่บ่
บอส
เราไปขายแพงๆบ่
บอ เขาซื้อยี่ห้อเดียวดีๆเขาเขาดีแล้ว
ที่เขาเฮาซื้อเขาที่หนึ่งนี่บ่ไปหุงขาย
แม่นแม่นแล้ว
อืมผมเห็นอยู่เด้ผมเห็นอยู่อันนี้บ่แม่นว่าขายหน้าขายตาอ้ายพี่ดอก ไอ้ผมเห็นแถวบ้านเพิ่นแม่เพิ่นเอาไปเป่าแบบโลงอบแม่อ้าย เพิ่นเอาไปเป่าก้อนสิเขาโลงอบแล้วก็อบแล้วออกมาเป็นเขาที่หนึ่งเด้ แล้วเวลาไปสีนี่เม็ดงามเด้
อืม เขาไปหุงขายเด้ พี่น้องก็มีแต่หุงข้าวขายแหล้ว
แม่นบ่กำไรดีบ่อ้าย
ก็พอได้ใช้
พอได้อยู่
อืม
พ่อพ่อได้ซื้อควายตัวล้านอยู่บ่
<laughs> เดี๋ยวนี้ อยู่ลูกพ่วยหมดเงินอืม
อยู่ควายหมด <laughs> เงินขายเขานี่มันอยู่ควายหมดแล้วโอ้ยมานายคนแต่เนาะพี่น้องเฮาแต่ว่าเราเป็นคนใจหักนะครับในในเรื่องพัฒนาควายพี่น้องเฮามาอยู่ทางนี้แห่งมืดครับพี่น้องเฮา
เออ
อ่าผมทายถือกล้องมุมสูงถ่วมคอกเด้อพี่น้องเด้อก็เลยอยู่ในประมาณนี้นะครับแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งเอาคนก็สูงร้อยเจ็ดสิบบวกไว้
เจ็ดสิบไปละ
เจ็ดสิบนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
แต่ว่าควายนี่ก็คือบ่ต่ำกว่าร้อยสามสิบเก้าเนาะ
แมน
อ่าบ่ต่ำกว่าร้อยสามสิบเก้าแต่ว่าสถานที่ยืนคนละอย่างเด้อพี่น้องเด้อนั่นเห็นบ่มองคนยืนน่ะเป็นโพ่นนะครับมองควายยืนเป็นบวกพี่น้องเฮาก็เลยเป็นลักษณะนี้พี่น้องหลายคนก็ถามว่าเอ๊เจ้าของควายบางคนนี่คือควายคือยังสูงแท้ก็คือจังว่าร้อยเท่านั้นเท่านี้ห้าลังตัวห้าลังตัวควายคือยังเตี้ยๆนึง
สามเก้า อืม
ก็คือยังว่าร้อยสี่สิบกว่าเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเฮาต้องเปรียบ พอสัมพ่อทุกคลิปละพี่น้องเฮาที่ผมว่าอยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งตัวจริงหน่อยเนาะ
สามแปดสามเก้าสี่สิบอยู่เลยวัดบ่คือกันคนน่ะ
วัดบ่คือกัน
อืม
ก็บวกลบไปประมาณเส้นสองเส้นเนาะ
แม่นเออ
นี่พี่น้องเฮา
มัน มันบ่เป๊ะดอกอิหยังก็ได้
อันนี้เอ่อ เราเป็น คนพัฒนาควายนะครับเป็นผู้พัฒนาควายผู้หนึ่งเลยพี่น้องเฮาเป็นน้องฮักของเสียศักดิ์อ่า ยังก่อสถานีควาย
สถานีควายมหาชน
โคราช มหาชนโคราชพี่น้องเฮา นี่พี่น้องเฮาโอ้ย แต่ละตัวนะครับมีตัวนี้เราเปิดมันว่าบอกราคาให้พี่น้องฟังกันว่าตัวนี้
แม่น อืม มื้อนั้นแกมาคุยเรา
มูนี่มาคุยเอานะครับ
แม่ใหญ่ลูกปีกุไทยก็ยังก็มี
เพิ่นมาให้ยักบาทได้เอาถามตรงๆนี่เอา แม่กับลูกบีกุไทยเนี่ยเอา
ห้าสิบแปดตัวเห็นแล้วตอนนั้น
ห้าแสนกับแปดหมื่นเนาะ
อืม
แม่ร้อยสี่สิบหารบ่
แม่น
ตอนนี้ลูกร้อยสามสิบไปไอ้นี่
ได้แท้
เทื่อนแล้วเนาะ
อืม
ป๊า ดลูกบีกุไทย ไอ้ไอ้จำจำความที่ผมให้เจ้าได้บ่ตอนนั้น
เก่ง จำได้
ผมให้เจ้าจักบาทเนี่ยเอาตามตรงเจ้าเลยเหรอ
สองแสน
ตัวลูกมันเนาะ
เออตัวน้อยเด้อ
ตอนใดตอนใดจักเดือนสี่เดือนหรือห้าเดือน
สามประมาณสามที่เดือนเลยแหละ
สามสี่เดือนเนาะ
อืม
ตัวนี้นะพี่น้องเฮาผมเคยถามซื้อเล่านะครับสองแสนนะครับอายุสามสี่เดือนพี่น้องเฮานี่ลูกบีกุไทย ผมจินตนาการจากพอนะครับแล้วก็แม่ว่าเห็นแม่เนาะนี่แม่เขาอยู่ข้างหลังเด้อพี่น้องนี่ว่าเขาใหญ่นะครับ บ้านนี้เป็นไงพี่น้องเฮานี่อุ้ยทอเก้าขายไป
เอาไว้นี่แหละ
<laughs> สองแสนนี่แม่ ไว้นี่ให้เขาติ
ไว้ เออ
เออนี่แหละพี่น้องเฮาเพิ่นว่าเพิ่นบีดได้มาดีคักแล้วนะครับเพิ่นก็บอกง่ายๆว่าเพิ่นก็บ่อยาก คือมันมันมีมันมีคุณค่าล่ะพี่น้องเฮามันมีคุณค่าทางจิตใจพี่น้องถ้าพี่น้องเลี้ยงอีหลีนะครับอันนี้ผมบอกเป็นกลางเด้อพี่น้องเด้อผมบอกเป็นกลางแล้วก็ผมบอกอ่าจากประสบการณ์ตรงของเจ้าของเลยพี่น้องเฮาแม่ควายอยู่คอกผมเนี่ย ผมผสมหมดเงิน สามหมื่น นะครับ จะว่าได้ไปซื้อน้ำเชื่อบักเพชรลำโขงมานะครับมาผสมพี่น้องเฮา มันจังได้เป็นจังได้ว่าติดทองนี่พี่น้องครับบ่แม่นว่า ทองพอดังเท่านั้นเท่านี้แล้วที่มาขาย เจ็ดแปดหมื่นนั่นผมว่า โอ้ยผมบ่อยากเว้าพี่น้องเฮาคิดเบิ่งเอาพี่น้องครับคิดเบิ่งเอา คันแม่นผมผมก็บ่ขายละเอาง่ายๆซะไปเอาแต่ไผสิวางได้ถ้าผู้ใดอยากได้ของถือของหยังก็ ตลาดนัดคือว่าล่ะพี่น้องเฮาตลาดนัดนะครับควายเนื้อพี่น้องครับตัวทอ ถ่วมหัวผมก็ สามหมื่น พี่น้องเฮา ไปเบิ่งเอา ไอ้นี่ได้
ครับผม
ลูกไผนี่
ลูกประหงขาวครับ
ลูกหงขาว
อืม
แม่เขาเป็นเผือกเขาเป็นดำ
ไม่ได้แม่ไอ้เผือก
แม่สุดท้ายบ่
อืม
โอ้ ไปไปนี่มีมีคนจองไป
น้องเมียเอาไปแล้ว
โอ้ น่ะ
สาแก้ว
น่ะหน้าเบาติ
แมน
หน้าเบาเพิ่น
อืม
จองไปแล้วเนาะ
อืม
เอาไปลงไปใส่ก่อนใส่แก้ว
แมน
โอ้ไข่งามตัว มันคือหอบขามาหลายใจมันมันบ่เอาหยังมาเกิดได้ดิมันเอาแต่ขามาเกิดดิ
เออขายไง
ปื๊ด ตัวนี้ลูกบักหยังก่อน
หงขาวบิ๊กไอฟาร์ม
หงขาว ของบิ๊กไอฟาร์มเนาะ
แมนแล้ว
เออแต่ละตัวพี่น้องเฮา
อืม
ไผนี่ไผนี่ไผนี่
บักเงินสยามนั่นลูกเงินดี
ได้ไหมใส่ไอ้
พี่ซักไปซื้อน้ำเสียยงมาไว้คอกให้ไปเรียกเอา
โอ้ก็คือเขาได้มานำ เสียซักเนาะ
แมน
แต่ว่าเสียซักนี่ไปเอามานำอ่าพี่ยิ่งยง ยิ่งยงฟาร์มของเจ้าเงินดีเนาะ
เออ แมน
ตัวนี้เป็นลูกไส้ของเงินดี
แมนผสมจริงนะเนี่ย
ผสมจริงแม่เขาใหญ่ไว้
ร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่เหรอ
ร้อยหายสามหายสี่ตอนนี้เขา
เมียก็ยกคอกแล้วแหละ
ตอนนี้เขาสูงมาแล้วนี่ร้อยสี่สิบได้ไปนี่
ไม่ได้ขาดหน่อยวะใช่เดี๋ยวเบิ่ง
เนาะ
อืม
อีดอนจะสูงกว่าได้ไอ้นั่น
สามเจ็ดสามแปดดีนน
อีดอน <laughs> ขันอีดอนสามเจ็ดสามแปดเนี่ย
ไหลไหลสูงไอ้ดอนเลยไหมเนาะยางน้ำกัน
เมียนครับ มันเพียงเหล็กเนี่ยเอาคันไอ้วัดไอ้วัดเอาเหล็กก็ได้ไอ้เด้อนี่
ไล่กับอีดอนเลยไหม เออ
วัดเอาเหล็กเลยนี่มันมันพอดีกับเหล็กนี่
อืม
เออมันต้องผมจะยืนเทียบนี่ตามที่ผมซื้อผมไม่ค่อยได้ตลับเม็ดลากเพราะมันได้นะครับ เอ่อผมยางเทียบไปเลยนะครับ สิบเท่าไรเดือนได้เนี่ย สิบสี่ไป
ก็ปีใหม่ยงหันเนี่ยเดือนมกรามันมันเกิด
วันที่
ปีหนึ่งพอดีอันนี้ก็
วันวันที่อะไร
ยี่สิบกว่าให้เท่าไหร่แหละ
ยี่สิบกว่าเนาะ
อืมอืม
ยี่สิบกว่ามกราว่างหันเนาะ
อืม
ยี่สิบเอ่อมกรากุมภามีนาเมษาไว้ปีสามเดือนตัวนี้
เท่านั้นแหละ
สิบห้าเดือน
อืม
ร้อย ร้อยสี่สิบมันว่าบ่มีก็เหลือหน่อยเนาะ
อืม
มันยืนดีๆขึ้นสิบวกก็บ่รู้
บ่แน่เนี่ย
<laughs> ก็บ่จัก แต่ว่าขานี่พี่น้องเฮา อันขวดโค้กขวดลิตรนี่ มันต้องใหญ่กว่าได้เนาะ
ใหญ่ก็
ป๊าดลูกเจ้าเงินดีพี่น้องเฮา พันธุกรรมอันนี้ตั้งใจซื้อมาว่าแต่เป็นว่าแต่ไว้ทุ่งคุ้มฝูงใหญ่
แม่นแล้วก็เอาไปยืนเอาไปยืนน้ำแถวนี้มันมีคุ้ย
อ๋อ คือตั้งใจความตั้งใจของเฮาเอาไว้มาถ้าพัฒนาให้พี่น้องเฮานำเนาะ
แม่นแล้ว
ฮัเทียมันฮัเทียมันใหญ่มัน
อืม
ยาวฮัเทียบ้านเฮาแม่นว่าเลี้ยงเนื้อพี่น้องเฮาแม่นว่าเลี้ยงการในในการแนวทางการพัฒนา ถ้าได้ตัวใหญ่ตัวสูงเราก็งามพร้อมกระดูกกระเดี่ยวใหญ่งามพร้อมคันได้ราคาหลายได้ราคาดีก็ถือว่าเป็นโบนัสน้อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าเลี้ยงควายเนื้อนี่แหงใหญ่ไว้แหงเนื้อหลายทอใด ก็แหงได้ราคาดีเท่านั้นแม่นว่า
แม่นแล้ว
อันนี้คือแนวทางการพัฒนานะครับบ่ต้องไปคิดมากบ่ต้องไปคิดว่าเอ้ย ให้พี่น้องคิดว่าเอาโลดนะครับ เพิ่นขาย เพิ่นขายเนื้อนี่เพิ่นก็อ่านเนื้อล่ะพี่น้องเฮา เพิ่นจังสิซื้อได้ซื้อซื้อได้ถือซื้อได้แพงพี่น้องเลี้ยงตัวน้อยๆคอรอแค่แลเออเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือมาซื้อของเฮาหมื่นกว่าบาทอันนั้นก็คุ้ยอยู่เพิ่นคือซื้อฮอด สี่หมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น
อืม
ให้พี่น้องคิดเบิ่งเอาเวลาเพิ่นซื้อเนื้อนะครับแต่ถ้ามีเนื้อพร้อมถ้ามีกระดูกกระเดี่ยวมีความสูงมีความใหญ่มีความสง่า อ่า มันก็สิเป็นอีกค่าหนึ่งเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ
แม่น อืม
ตามจินตนาการการบีดการพัฒนางัวควายนะครับเพราะนั้น
ส่วนส่วนสิได้แต่ละโตเด้
อ่าคืออย่างผมบอกให้ฟังล่ะพี่น้องเฮา ของผมหมดเงิน สามหมื่น นะครับยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้หูจักว่าเป็นโตควายอยู่พี่น้องหูจักว่ามันมีที่ทองก็แต่บ่ทันคลอดนะครับพี่น้องเฮา
อืม
หมดเงิน สามหมื่น หรอควายแม่นั่นให้ผมมาขาย ห้าหมื่น ผมสิขายบ่ก็บ่ล่ะเนาะผมก็บ่ขายล่ะ
<laughs> เออ
แม่นบ่ไอ้ว่า
แม่นแล้วเนาะ
เออต้องคิดแบบนั้นเด้พี่น้องครับมันต้องคิดความเป็นจริง
อืม อืม
อันหมู่ว่าควายแพงควายแพงควายถือควายถือผมถามตรงๆเลยนะครับ แม่นพากันได้เลี้ยได้เลี้ยงหรือว่าได้พัฒนาได้ผสมเองในคอกบ่
อืม
นั่นล่ะแนวที่ผมอยากถามเท่านั้นล่ะ
แม่น
แต่ว่าผมพัฒนาเลี้ยงมาพัฒนาถึงงัวถึงควายมานี่ผมรู้จักว่าต้นทุนนี่ยังมันแบบใดแบบใด
อืม
เฮาพ่อแบ่งปันได้เฮาพ่อขายได้เฮาจังขายบ่ได้เนาะ
แม่นแล้ว
เออ ต้องทำความเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ มาวันนี้กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งจังซี่ละเพราะว่าผม คือสิบ่ได้ไปถ่ายคลิปหรอกนัดคลิปเพิ่นไปสกลนครบ่ได้ไปหรอกครับมื้อนี้ อ่า
แม่แม่นทองปังแปดริ้วน่ะหกเดือนกัน
ร้อยสี่สิบยังไง
สี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าท้องปังแปดริ้ว
อืม
มักก็ให้มาเบิ่งเอาติ
มาของเบิ่งเอา
แต่ว่าลูกผมลูกนี่ผมให้สองแสนตั้งแต่สี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่อนขายเท่าปานนี้ล่ะเฮ็ดจังได๋ก็ใจบ่อ่อนนะครับ ลูกบีกุไทยนะครับนั่น ลูกบีกุไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับจักเดือนอะไรตัวนี้
ปีหนึ่งพอดี
เขาขวบไป
เขาขวบพอดี
ร้อยสามสิบมีเนาะ
มันเกิดสิบเจ็ดเมษายนกันเด้
พุ่นอ่ะ ปีหนึ่งพอดี
ปีพอดี
ปีหนึ่งสงกรานต์เนาะ
แมน
เอ้ย จังสี่กับเบิ่มพันล้าน นี่พี่น้องเฮาตัวนี้แหละผมเขียนมาจาก อ่ะหมอบีทนะครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม เสี่ยวคูหนึ่งร้อยสี่สิบ สองสี่สามมีน้อยเนาะ
มีครับ
ลูกเบิ่มพันล้านกระดูกแข้งขาใหญ่ไอ้เป็นยังคือมาคุ้ยขาใหญ่ให้ถามหน่อย
เอาขาใหญ่มัน เบื้องขาไปก่อนค่อยแต่มันต้องใหญ่น้ำขาเด้ขาน้อยมันก็ มันผสมส่วนเด้ลงตัว
เนาะ
อืม เบื้องขา
ถ้ากระดูกแข้งขาใหญ่
เออกระดูกใหญ่มันใหญ่ค่อย
เอออ่าพี่น้อง
เบื้องขาเบื้องเล็บพุ่นแล้ว
พื้นฐานเด้อพี่น้องเด้อนะครับต้องพื้นใหญ่พี่น้องเฮาขาใหญ่เล็บใหญ่นะครับเล็บใหญ่ๆ
แมน อืม
เล็บกว้างๆนะครับ
อืม
เล็บทอฟ้าบาทเพิ่นว่า แล้วก็แข้งขากระดูกกระเดี่ยวให้ใหญ่ๆนะครับต้นโตน่ะ
อืม
มันบ่ใหญ่น่ะเป็นไปได้ยาก
แมนลิลิ
เนาะ
แมนลิลิ
เฮาเลี้ยงมันต้องใหญ่แม่นบ่
สังเกตบางควายใหญ่แต่ละตัวนี่ขาใหญ่
เออ เออ
สังเกตบาง ใหญ่ทุก
เฮาสังเกตยังไงหน่อยเนาะ
อืมขานี่ใหญ่ตึ๊บเลยทึบเลยแหละ
เออบ่มีหรอกว่าตัวบักสูงๆใหญ่ๆนั่นขาเหี่ยวๆหน่อยๆบ่มีเนาะ
แมน
เออแม่นเด้พี่น้องเฮาคิดเบิ่งดีๆแม่นเด้
เบื้องโลด
เออผมผมมาสังเกตล่าเป็นหยังคุ้ยเราแต่ละตัวคือมีแต่ตัวขาใหญ่ๆดูใหญ่ๆแท้ผมว่า นี่แหละพี่น้องเฮามาเว้าเปิดใจให้ฟังตัวนี้ท้องไม่ได้
ตัวเนี่ย
ครับนี่แม่ดอนแม่เผือกเนี่ย
บัวครับ
เอ้ยคือนั่นท้องแท้
อีกนะอย่าไปให้เสียซักฝากเขาผสมกันแล้ว
อืมเสียไปใส่บักโรนัลโดติ
แมน
เบิ่งเฉียวกัน
ก็จับสัตว์บ่ได้เนี่ยก็ไปฝากก็ซื้อตัวผู้เนี่ยมาจับสัตว์ด้วยเนี่ย
บักเทือกหน่อยเนี่ย
เออ มีตัวผู้ดมแล้ว
อืม กระดูกแข้งขาใหญ่คือเก่า
อืม
ลำต้นลำตัว ลูกเขาบักผูนั่นมันปะ
แมนแล้ว
โอ้แยกออกห่างกันด้วยตัวนี้ โอ้ พี่น้องเฮาร่วมนะครับร่วมพันธุกรรมดีๆพี่น้องเฮามีอ่าควายเผือกแล้วก็ควายไทยแล้วก็ควาย อ่าลูกผสมมูลานะครับเอาไปพัฒนาหมู่นี่คือสายน้ำนมน้อยเนาะ
แมนแล้ว
แต่ว่าแข้งขานี่โพดละหุ่นกระดูกเพิ่น
มันลูกมันดีเก่งยุ่นแล้ว
กระดูกแข้งขาดี ห่วยใส่เม็ดเงินเติมเนื้อหนังของ
อืม
สายเพชรอุดรเข้าไปเนาะ
แมนแมน
แล้วก็มีความกระดูกกระเดี่ยวใหญ่
อืม
ของลูกหมูอุทัยเห็นบ่
แมน
ดาวแม่ดาวอุดรเห็นบ่
อืม
นี่มันก็สิ
เสือน้ำนมหมูนี่ที
อืมได้ลงมาแล้วตัวหนึ่ง
ลูกตัวหนึ่งตัวผู้
ตัวผู้ลูกที่สองในท้องนี่เจ็ดเดือนแล้ว
อืม
เม็ดเงินพี่น้องเฮาราคาเปิดไว้ แปดหมื่น
แปดหมื่นเก้า
เก้าพัน พูดคุยต่อรองได้ผู้ใดมักสายน้ำนมพี่น้องเฮาตัวนี้เลยเป็นอีกทางเลือกตัวหนึ่งนะครับราคาพอถึงแสน ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ
อืม
แต่ว่าเฮาเลี้ยงงัวควายพัฒนางัวควายมากก็เพื่อเพื่อซื้อเพื่อขายล่ะพี่น้องเฮา ถ้าเราถ้าพี่น้องมาฮอดมาถึง ก็สิมีค่ามีราคาให้ดอกมื้อน้อยเนาะ
นะ
มาเบิ่งเอาพี่น้องครับ ปวดหลายตัวหลายตัวหลายตัว เอาฝากพี่ฝากน้องไว้เป็นอีกคอกหนึ่งนะครับ ผมยางให้ทั่วคอกกัน ยางวนหลายรอบละมาดูแล้วนะครับแต่เราบ่ใจอ่อน ตัวเนี้ย โอ้ ยางให้พี่น้องเบิ่งคักก่อน มันหันมันมืดให้มันแจ้งเอาเบิ่งมันแจ้งๆกันนะ
หิวน้ำมาไป
หิวน้ำข้อแห้งบ่ <laughs> นี่นะครับแม่เขาเป็นสายได้กว่า
ตัวไหน
ตัวเนี้ย
อุทัยเอามาน้ำเสียสักอุทัยร้อยเลย
เขามันคือโพดคือโพดแต่ที
เช็คลูกได้ตั้งแต่ตัวแรกฮอดตัว นี่แหละมีรูปถ่ายหมดหูจักคอกหมดเออหูจักคอกหมด
ประวัติเขา เออลูกเขาไปอยู่คอกใดคอกใดหูจักเบิด
รู้จักหมด
ค่อยมีประวัติตัวนี้เนาะ
อืม
ลูกมันพี่น้องเฮา
เห็นรถแม่เห็นรถแม่เห็นตอนมันเป็นสาวพร้อม
ตัวเนี้ย
เออ
ปาดโถ
ไม่นั่นแหละ
ปาดลูกบีกุไทยไหมพี่น้องหางเนี่ยมาโพดมาโพด อุ้ย บ่ต้องคิดนะครับควาย ควายน้อยปีหนึ่ง
เมืองข้อมัน
สูงขอโอ่งแดงพี่น้องเฮาเนี่ย เนี่ยโอ่งเนี่ย อันนี้พื้นบ่ได้ขุดนะครับพื้นบ่ได้ขุดแล้วก็ตั้งพื้นธรรมดาเนี่ยไอ้เป็นไรมากนาย มันนี่มาบ่
มันคอมันตันกี่ตายตัวนั้นคอมัน
เนี่ยเห็นเพิ่น โอ้ลูกบีกุไทยพี่น้องเฮาผมอยากได้อยากได้อยากได้พันธุกรรมของบีกุไทยนะครับเพราะว่า อ่าเป็น สิว่าไงล่ะ เป็นควายถือพัฒนามานะครับจากพอเงินอุทัยนะครับ นี่ แล้วมาทรงลูกทรงเต่าได้ แชมป์ได้แกนแชมป์หลาย เป็นควายที่ ใจลูกที่ว่าเลือดนิ่งแล้วนะพี่น้องเฮา
ไป เมืองเขาคือพอขนาดนี้เขามันไป
เอามันลึงไอ้ตัวไหนว่าผมไปไกลคือบ่ให้ไกลวะ
ไปเร็ว เรื่องดีเรียนดีคนคน
เตี้ย
ไป ไปลุก
เอายืนหันไร มึงผมอยู่เบิ่ง
มึงคอมัน
มันนี่ผมไกลวะนี่ มันย่านผมเอาไปน้ำเต้น
อืม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งผม
เฮ้ย เฮ้ย
พูดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอ้ย แม่มันเบิ่งเขาพี่น้องเฮาพุ่น
เขาเปิดขนาดเขาใหญ่พร้อม
เขาคันซ้อนนะครับแล้วเขาใหญ่คนเขาใหญ่
ย่า
ตัวลูกกับเปิดทักได้เนาะ
อืม
เงา
เงาทัดลาก
เล็บนี่พี่น้องมึงเอาโลดนะครับซักกี่ดี เรียนไว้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 
อุทัยร้อยอะไร
<laughs> มันย่านอย่างผมว่าไอ้ฉีดยาเสียไปนี่
ฉีดวังสองอาทิตย์ว่าไงเนี่ย
โอ้ขย้อน
ตัวละสามเข็ม
มีใต้พญาบำรุงบ่
เออ ตัวละสามเข็มแหละ พี่หนุ่ยไม่ฉีดให้
ค่อยบนสนเข้าไปน้องเฮาเบิ่งเอา
อืม
แข้งเป็นขาไหม พี่น้องเบิ่งเนี่ย บิ๊กอุทัยลูกเกิดในคอกนะครับเบิ่งเอา คอขาหลังก็ยาวเนี่ยน้องไอ้เนาะ
มาดีอยู่แก
โอ้เชียงขา ปวดโพ
ขวนพ่อมาได้เพิ่นบ่น่ะ
ถัดมาล่ะ
เออ
มีสองป่ะ
อันเดียว
ทางเดียวขวัญสองทางนี่ยังคูติ
อืมสองจิ้มพร้อม
สองจิ้มพร้อมหาเงินหาทองมีป้าดตาดหลังไม่ได้
อืม
ป่วยหน่อยไม่หลังปูดเตือนเลย เพียงฝากข้าวนมเล่าเลยนะครับเนี่ยฝากข้าวนมเจ้าของแล้วนะครับเนี่ยเบิ่งเอาคุณ
อืม บ่ได้ร้อยสามสิบหรอกดิ
สามสิบกว่าแล้ว
อืม
ถ่ายนี่สาม กลัวไกลแล้วแปะสามหาแล้วนี่ถ่าย ดากสั้นเดิงๆอยู่ มีห้างเปิดสินมีคูหนึ่งมีสองจิ้มพร้อม แข้งขาเหยียดหางอะไรไม่จับผักเก็บเนี่ยแต่คนหาง เนาะ
ห่างลาย เดี๋ยว
นี่นี่ให้เห็นว่า เสี้ยนใหญ่เพิ่นบอกว่าเบิ้งข้วยนี่ให้เบิ้งหูขี่มันวะนะ
ว่า
ถ้าหูขี่ใหญ่กว้างๆนี่หางปิดนี่เปออกมาทางข้างนี่อุ้ยเจ้าว่า ใหญ่บ่คักเพิ่นว่า
แม่นแท้
แม่น
นี่ดิ
แม่นอีหลี
มันขี่ไงอืม เออ
ซุ่มเสี้ยนใหญ่เพิ่นวางซั่น
อืม
แต่เบิ่งกองขี่มันกองบักใหญ่ข้วยน้อยก็ตามกองขี่บักใหญ่
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่
เออ
อันหมู่ใดดากลุบเข้าไปเพิ่นเอิ้นเป็นหยังก็ไอ้เงาหางขี่อัดฟดนั่นบ่ใหญ่บ่ใหญ่
เป็นจังซี่บูไป
แม่นบ่ใหญ่บ่ใหญ่
อืม อันนี้เต็มเลย
แม่นครับ คันว่ากระโบกดากมันก็ว่าแม่นเนาะเอิ้นหูขี่มันหลุดไปนี่
อืม อืม
<laughs> เหนียว
อืม
ล่นหางว่านี่โพดล่ะ
อืม
ใหญ่เพิ่นว่าใหญ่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  เบิ่งเอาโลดผมถามหลายเซียนแล้ว โอ้ถ่ายมุ่นมึงเขิงเลยว่ะ เอ้ยปวดหัวพี่น้องเฮา มายามใดมาบ่เป็นจักว่าจักเทียเหรอเป็นสิบเป็นเศร้าเทียเหรอ คือเก่าอยู่ บ่ได้
มาตอนนี้ก็ได้กินต้มปลาบึกก็เอาเลยไหม
ต้มปลาบึกพี่น้องเฮา <laughs> ต้มปลาบึกเด้อพี่น้องเด้อผมตึกเอาอยู่ซ้ายแล้วพี่น้องครับ <laughs> กินเลย ไปเบิ่งพ่อสังเขป
ไป อืม
อ่าพี่น้องมักก็จังมาเบิ่งเอามักตัวใดมักตัวผู้มักตัวแม่มักตัวใดมักตัว
อืม
จังใดก็อันนี้เราคือที่ผมบ่ได้นี่เป็นหยังว่าที่พี่น้อง เราบ่แยกเราบ่แยกแม่แยกลูกเราไว้ขันอย่างใดเนี่ยเอาไปทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าผมเงินผมบ่พอ
ซื้อสองในสามได้เที่ยวเนี่ย
ในท้องในท้องเขาเป็นปัง
ปัง
บางแปดริ้ว
แม่นแล้ว
ร้อยสี่สิบ
อืม
ห้าอันบ่อย
อืมอืม
ไงเขาบอกไง อุ้ยเขาไงคุยเถิกบ้านผมเลยพี่น้องเด้อนี่ พูดนะ ไป
ไป
เนาะไอ้ไปเมียนไว้ เอาพี่น้องครับขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชม เบื้องนะครับคำบอกคำจาใดที่บ่สะดวกบ่มอนหูบ่ลื่นหูกะขอโทษขออภัยพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำเร็จสักคำพี่น้องครับสวัสดีครับ